ด้านหน้าผมเป็นสถานีลำสาลีนะครับ ดูสิครับรถติดมากเลยนะครับ ขาเข้าเมืองนะครับ แล้วอีกฝั่งหนึ่งนะครับ นี่ เป็นเข้าถนนลาดพร้าวนะครับ และข้างหน้าเราก็เป็นตลาดบางกะปินั่นเอง และด้านบนก็เป็นทางรถไฟฟ้าสายสีเหลืองนะครับ ซึ่งมีแนวโค้งที่อลังการมากเลย ซึ่งจุดใต้ทางโค้งนี้ก็จะเป็นแยก จากถนนลาดพร้าวเข้าถนนศรีนครินทร์นะครับ นี่คือจุดเริ่มต้นของถนนศรีนครินทร์เลย ซึ่งถนนศรีนครินทร์ก็จะไปจนถึงสำโรงนู่นแหละ และเราจะเห็นว่าตรงกลางเสานะครับ ก็จะมีจุดที่ไว้สร้างสกายวอล์กนะครับ จาก สถานีลำสาลีไปสู่ หน้าเดอะมอลล์บางกะปิและก็นิด้านะครับ ซึ่งคนที่ลงสถานีลำสาลีก็สามารถเดินเชื่อมต่อไปยังจุดต่างๆได้นะครับ หรือไปท่าเรือบางกะปิก็ได้นะครับ สะพานที่ด้วนๆข้างหน้าก็คือสะพานข้ามแยกบางกะปินั่นเอง ซึ่งจุดกลางหน้าก็กำลังรื้อถอนอยู่นะครับ เพื่อก่อสร้างสะพานตัวใหม่นะครับ ส่วนฝั่งนี้นะครับก็เป็นทางไปหน้าเดอะมอลล์นะครับ ซึ่งเราจะเห็นว่า สะพานข้ามแยกบางกะปิได้ก่อสร้างไปเยอะแล้วนะครับ มีแนวคานแล้วนะครับ รถไฟฟ้าจุดนี้นะครับ ก็จะผ่านห้างใหญ่ๆหลายห้างเลยครับนี่ครับโลตัสก็ผ่าน เดอะมอลล์บางกะปินะครับ ก็ผ่านนะครับ โรงแรมก็มีนะครับ ท่าเรือ เดอะมอลล์บางกะปินะครับ ก็ผ่าน น้อมจิตก็ผ่านนะครับ ว้าว เราจะเห็นว่าสะพานข้ามแยกบางกะปินะครับ ก็จะมีโครงแล้วนะครับ แบบนี้เลย โอ้โห เป็นโครงเหล็กนะครับ ใหญ่โตแล้วนะครับ ที่เห็นไกลๆนู้นนะครับ โลตัสและก็พันทิพย์นะครับ ส่วนนี้ก็ถนนแฮปปี้แลนด์นะครับ ซึ่งจะมีตลาดนะครับ เป็นชุมชนให้คน เข้ามาซื้อของกินนะครับ เยอะแยะเลย และไกลๆนู้นเป็นห้างแฮปปี้แลนด์นะครับ ฝั่งตรงข้ามเป็นเดอะมอลล์นะครับ เนี่ยครับ เราจะเห็นว่าสะพาน สร้างไปเยอะแล้วเนี่ย นี่คือบริเวณห้างแฮปปี้แลนด์นะครับ ซึ่งจะมีรถตู้นะครับบริการนะครับ ซึ่งมารถไฟฟ้าแล้วมาลงที่ นี่แล้วก็ขึ้นรถตู้ต่อได้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ